สิ่งที่คุณคงไม่รู้เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์มหาราชินี คือมันไม่ใช่แค่พิพิธภัณฑ์แต่เป็นศูนย์กลางการสืบสานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและมรดกทางปัญญาของพระพันปีหลวง ที่สำคัญที่สุดในประเทศไทย แต่ทำไมมันถึงเป็นสิ่งที่คนไทยควรรู้และภูมิใจ และที่สำคัญมันจะส่งผลต่ออนาคตของเราอย่างไร ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นายสุวรงค์ วงศ์สิริ รักษาการแทนผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช หรือ เอ็น เอส เอ็ม กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อ ได้เปิดเผยถึงความสำคัญของพิพิธภัณฑ์นี้ที่ไม่ใช่แค่สถานที่รวบรวมข้อมูลวิทยาศาสตร์ แต่เป็นสถานที่ที่สืบทอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงเป็นดั่ง พระแม่งแห่งแผ่นดิน ผู้ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนไทย แต่ที่น่าสนใจคือพิพิธภัณฑ์นี้ไม่ได้เน้นแค่การแสดงผลงานทางวิทยาศาสตร์ แต่ยังเน้นการพัฒนาจิตใจของคนไทยด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ดังที่พระองค์ทรงพระราชดำรัสว่า เขาจะแทรกศีลธรรมไปทุกหนทุกแห่งแม้กระทั่งในมิวเซียมที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เขาจะให้เห็นว่าถ้าแม้จะเอาแต่ความเจริญทางด้านวัตถุแล้วคนจะเสื่อมลงจะเกิดความโลภ ซึ่งเป็นจุดที่คนไทยหลายคนอาจลืมไปว่าการพัฒนาประเทศไม่ใช่แค่การพัฒนาเทคโนโลยี แต่ต้องพัฒนาจิตใจของประชาชนด้วย และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุดพิพิธภัณฑ์นี้ไม่ได้แค่แสดงผลงานวิทยาศาสตร์ แต่ยังนำเสนอเทคโนโลยีภูมิปัญญาไทยที่ผสมผสานศิลปวัฒนธรรมไทยเข้าไปด้วยเช่นเทคโนโลยีการทอผ้าไหม ซึ่งเป็นผลจากการวิจัยทางวัสดุศาสตร์เคมีและชีววิทยา ซึ่งสะท้อนถึงบทบาทสำคัญของพระองค์ในการเป็นผู้นำด้านศิลปาชีพที่ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างอาชีพและยกระดับชีวิตของประชาชน แต่คำถามที่น่าสนใจคือเราจะนำเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์มาพัฒนาประเทศไทยให้ยั่งยืนได้อย่างไร โดยที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมของเรา นี่คือจุดที่พิพิธภัณฑ์นี้ตอบคำถามได้อย่างชัดเจน โดยนำเสนอนิทรรศการดินและน้ำที่เน้นการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ดังนั้นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์มหาราชินีจึงไม่ใช่แค่พิพิธภัณฑ์แต่เป็นศูนย์กลางการสืบสานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและมรดกทางปัญญาของพระพันปีหลวงที่สำคัญที่สุดในประเทศไทย ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจว่าการพัฒนาประเทศไม่ใช่แค่การพัฒนาเทคโนโลยี แต่ต้องพัฒนาจิตใจของประชาชนและบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นสิ่งที่จะช่วยให้ประเทศไทยก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน และคำถามสุดท้ายคือเราจะนำเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์มาพัฒนาประเทศไทยให้ยั่งยืนได้อย่างไร โดยที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมของเรา คุณคิดว่าเราควรเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีหรือการพัฒนาจิตใจของประชาชนมากกว่ากัน ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้